สวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มาดูซิ ว่าพี่ละวันมาแล้วเหรอเขาเอาอะไรมาให้น้องตองน้องพลอยน้องนาเดีย
เข็มกัดเดี๋ยวเราที่ซื้อมาเดี๋ยวเรามาแบ่งให้
อืม
เออถ้าไม่ติดเราผมว่า
โอ้โห
เด็กๆเป็นข้อมือก็ได้เป็น
รัดผมเหรอยังรัดผมใช่ไหมเนี่ย
อืม
ข้อมือได้
โอ้ของใครเยอะจังเลย
แม่หมอนก็เลือกได้นะแม่หมอน
อะเหรอ
คนงาม
โอ้
แม่หมอนคนงาม
ซื้อมาฝากเหรอคะ โอ
ป้านกน้อย้ซื้อมาให้แม่แม่ด้วยเด็กด้ว้ยนะ
โอ ซื้อมาให้แม่แม่เหรอคะ
อยากได้แบบ
อันนี้ก็ใส่ไว้ใส่ลำใช่ไหม
แบบ แบบนี้อยากได้แบบนี้แต่มัน
มัน
ต้อง
มันมีอันนั้นอยู่
ก็
อ๋อ
เด้มันมี
วันนี้ทำให้
นี่นะคะ ได้คนละกี่ชิ้นคะ
เอาทำให้หน่อยแบบ
ก็
เอาต่อกันบ่หลอม
เอาตามเท่าที่เราถ้าไม่ต่อกันนะ
ต่างหู นี่นะ เออเสื้อสีอะไรนะเสื้อ เออแดงนี่ก็ใส่ได้
พอ สั้นเกิน
โอ้นี่นะคะ
คอใหญ่
ก็สั้นๆอะไรเขาจะได้เห็น
น้องตองได้อะไรลูกไหนของหนู
เขาจะได้เห็น
ไหนของหนูลูกที่ที่ป้ามาให้หนูอะ
ไม่ได้
อันไหนของหนู
ไม่ได้
อะไรนะคะ
มันจะ
หนูเลือกหรือยังคะอ๋อ
เป็นอีกแบบนึงเวลา
ป้าให้หนูเลยเหรอโอ้ยสวยไหมหนูชอบไหมลูก
ถ้าแม่ ยาที่ยาวเกินมันก็จะไม่ในเวลาเราแต่งตัวไปนอกบ้านไม่ต้องลำก็ได้ไม่ต้องเอาลำก็ได้เวลาเราแต่งไปไหนอะเราใส่เสื้อตรงนี้มันก็จะเห็นแล้วถ้าเรายาวเกินมันก็จะปิดอะดิ
ชอบโอ้ย ต่างหูหนูเข้ากันกับเสื้อเลย โอ้โห เหรอ
อะไรนะโอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่
เข็มกัดหมดแล้วบอกลูก
ฮ่า
เข็มกัดหมดแล้วบอกลูก
นี่นี่น่ารักจังเลยเด็กนี่เข็มกันไม่มีหมดเข็ม
เข็มกัดหมดแล้วบอก
นี่นะคะได้แล้วนะคะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะนี่นะคะ
กัดหมดแล้ว นี่น้องนาเดียเอาอันนี้ลูกนี่
นี่นะคะเอาไว้ใส่กับเสื้อลำนะคะ
อันนี้สวยนะ
นี่นะคะขอบคุณนะคะนี่ ได้แล้วนะคะ
ก็เหนื่อยนานแล้ว
ได้ต่างหู
คุณป้านกน้อยอยู่ที่ไหนนะ
พิษณุโลกนะคะ
ได้แล้วค่ะ
เลือกไปเลยนะคะ
คุณแม่นกบอก
ขอบพระคุณนะคะแม่น้องน้อยนะคะ
เสือตองไม่ต้องอะไรนะลูก
ยายก็ได้แล้วนะคะขอบคุณพี่ละวันด้วยนะคะ
ไม่ต้องเอาแล้ว
เยอะเลยนะคะนี่นะคะ
นั่นนะทองกวาวเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเอาเลย
ต่างหูก็สวยนะคะ
เดี๋ยวของน้องตองมีอีก
นี่อันนี้ก็นี่ใส่รัดผมก็ได้อันนี้รัดผมนะคะลูกนี่รัดผม
ตรงกว่าเรียบร้อยแล้ว
ผูกผมน่ะนี่
ฮะ
นี่
เอาลงมาแม่ติดให้ไหม
ผูกผมทำไม
ใช่ไหมใช่
นั่นแล้วแต่เราจะใช้ตรงไหนก็ได้พี่หมอน
อันนี้มันผูกผมได้นี่
เออ
อันนี้รัดผมได้นะคะเพราะว่าเป็นยางรัดผม นี่นะคะอันนี้คือยางรัดผม สวยทุกชิ้นนะคะ
เดี๋ยวของนาเดียของอะไรมีกระเป๋าเหมือนของน้องพลอยให้อีกเด้ออยู่ที่บ้าน
โอ้ อ๋อเหรอ อ๋อ
เห็นน้องตองเห็นน้องพลอยจะกลับบ้านก็เลยรีบเอามาให้น้องพลอยก่อน
นี่นะคะ
บ้านเลือกหรือยัง
ป้าที่บ้านมันไม่มัน
ได้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
เลือกหรือยัง
มันไม่เหมาะกับป้าที่บ้านเลยนะป้านะ อย่างพวกเราไม่เหมาะนะป้านะ พวกเรามันต้องทำทอม
ขอบคุณเด้อจ้ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณนกน้อยนะคะยายได้แล้วยายสมรได้แล้วนะ ต่างหูใช่ไหมเนี่ยเรืออะไรอ่ะ
ตุ้มหูแบบหนีบๆไง
โอ้นี่ไม่ใช่ต่างหูกิ๊บหนีบผม
ไหนอะ
ถูกใจมากเลยนะคะสร้อย
เนี่ย ที่หนีบผม
เปรี้ยวนะ
ไม่ใช่
เออหนูก็คิดว่าตุ้มหู
โอ้สวยมาก
กิ๊บหนีบผมนะคะ
เกือบเพิ่งเหยียบแล้วก็ไล่เตา
นี่นะคะแอดมินก็เลือกแล้วนะคะนี่ตอนนี้น้องเปรี้ยวก็เลือกน้องพลอยก็น้องพลอยได้อะไรลูก
ค่อยถูแล้ว
โอ้ยสวยจังเลย
ถูแล้ว
โอ้ยมีอีกไหมล่ะลูก โอ้น้องพลอยเลือกได้สวยเลยเขาเลยกิ๊บโอ้
ยายสมอนบางปองพี่นะ
ขอขอโทษ
เอ อใหญ่นี่นี่จ้อง
ขอโทษ
เยอะกระโดด
ไม่ได้กลับหลายวันแล้วคิดถึงนะนี่
ประจำ ชอบบางกล้องคนอื่นเขายัง
แล้วจะมาถ่ายเฮ็ดหยังนี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ดีนะที่สต็อปไว้ทัน
ขอโทษคุณแม่ทั้งหลาย
เดี๋ยวก่อน อ่ะเบิ้งตาตรง
ตัด
ตาตรงอะไร
ตัดตัดนี่นี่นี่แอดแอน แอนโม
มาเลย
ใครนะใครนะแม่พี ใครเอาให้ใครนะ
อ่ะเบานุกก็ใส่ได้นะครับ
น้องต้นอ้อเหรอน้องต้น
ได้ดิ
เออน้องตาดอ
อ้อ
ไหมครับ
ลูกแอดชิดไง
เปิดเอาได้ดิ
น่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เป็นไรน้องต้นอ้อไม่ต้องเลือกไว้เขา
อ้าวบาว บานุเลือกได้เด้อเจ้าก็เลือกได้
เพราะเดี๋ยวมันจะมีที่ประลอมซื้อไว้อีก
อันนี้ใส่นะอันนี้ยังยังยัง
ห้าอัน อ่ะเดี๋ยวจะเอาโน้นไหนน้องต้นอ้อแต่ที่มาเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเห็นว่าน้องพลอยจะกลับบ้าน
ตุ้มหูอะไร
น้องพลอยจะกลับบ้านน้องเด็กคนอื่นอยู่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นี่ตัว
น้องพลอยน้องตองจะกลับ
น้องตองน้องตองจะกลับหรือลูก
คนละกี่ชิ้นอ่ะ
ไปหลายวันแล้วอาจจะได้กลับก็ได้
อันนี้มันใหญ่มันโอ้นี่ไงยายขออันนี้
ไม่หนีบผม
อืมขออันนี้นะคะ
ฮะ
ครับอุ้ย
ไม่น้องน้องมีของเล่นเยอะ
ผมไม่แล้วเขาจะไปเบิด
เพื่อน
ล่างบ่ทัน
เพื่อนที่โน่น
ล่างจะน้ำยาแล้ว
น้องตองบอก ครับ
แล้วค่ะแล้ว
อยากไปแบ่งเพื่อน
เพื่อนเขาเยอะ
เพื่อนเขาเยอะเหรอ อ๋อน้องตองอยากเอาไปแบ่งเพื่อน
ของของตุ๊กตาไปแบ่ง
ไหนขอ น้องตองเหรอไปแบ่งเพื่อนลูกใช่ไหมลูก อ๋อตองจะไปแบ่งเพื่อนนะคะ
ใจเยอะเดี๋ยวมันจะเป็น อ่าน้องแอนเลือกเลยน้องแอน
อ่าน้องนาเดียได้อะไรมั่งลูกไหนนาเดีย ไหนเอามาอวดยายสิลูกไหนโอ้นาเดียสวยจังเลยเลือกเหมือนตัวเองสวยเหมือนตัวเองเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่หรือยังลูกขอบคุณค่ะ
นี่ไงดอกก็ใส่วันสง เออ นั่นแหละใส่วันสงกรานต์สวย
น้องพลอยข้างหน้าหนูมันเป็นดอกอะไรเป็นกิ๊บหรือว่าเป็นต่างหู โอ้มีอีกมีไหมลูกมีอีกไหมคะ
ไอ้ยายสมอนมาชิมเลยเกิดน่ะ ยายสมอนทุกคนเนี่ยเซ็งคลา
นี่ไงนี่
สมอนโพเฮย
นี่
เออโพเฮย เอาอยู่กับเซ็งคลาก็จะหยุดเจริญ
นี่อันนี้ก็
ได้แล้วต่างเอ้ยได้แล้วกิฟเจอแล้ว เจอแล้วกิฟนะคะ จะเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งนะคะ
เด็กๆก็เลือกมาเยอะๆลูก
ไม่ไม่จะเป็นเด็กอีกรอบหนึ่ง
ใส่วันโน้นใส่วันนี้มั่งเนี่ยน้องฟางเลือกไปเลยลูก ข้อมือน่าจะสวยนะลูก
อ้าว
ใส่เลยลูก
ของเราหลุดมือ
โอ้ยใส่บอลมัน
ได้แล้วใส่เลยใส่รำเลยค่ะ น้องพลอยได้อะไรหรือยังลูกใส่สร้อยใส่ข้อมือยังลูก
ก็ได้นะน้องพลอย
นี่ต่างหูยายเจอไหนนะต่างหูสีขาวเหรอ หืม โอ้ต่างหูสีขาว นี่ไงต่างหูเสื้อสีม่วง เสื้อสีม่วง นี่ใครมีเสื้อสีม่วงนี่ไง เนี่ยเสื้อสีม่วง
อ๋ออันนี้ต่างหูเหรอ
ใช่ค่ะต่างหู นี่ไงคู่มันเนี่ยเสื้อสีชมพู
ลุงบอกว่าไปช่วยกันยกเต็นท์จ้า
นี่นะคะ
โอ้ นี่เขาจะเอาดอกไม้สีเหลือง
อันนั้นกิฟ โอ้
นี่สีนี้ก็สวยนะนี่
อ่ะเอาไปให้หมดเลยเด้อ
เอาไปให้หมดเด้อเขาบอก อ้าวลุงทำอะไรอ่ะ ลุงบอกว่าเกะกะ ลุงบอกว่าเกะกะลุงบอกว่า
เออนั่นแหละเก็บเก็บ
ขอบคุณพี่ละวันด้วยนะคะกับผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะคะแม่นกน้อยด้วยนะคะที่พี่ละวันเป็นคนเอามานะคะ สวยสวยแม่พี่ สวยค่ะสวยสวยลูกสวย เออสวยจังเลย วันหลัง นี่นะคะ อ่ะหนูพลอยอยู่ตรงนั้นแหละลูกเอาหน้าปกหน่อย โอเคโอเคลูกโอเค ยิ้มหวานหวานอันหน้าปกหน่อย ไอ้ฟังฟังขอหน้าปกหน่อยลูก ขอหน้าปก เอาหันหน้ามา หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะได้หน้าปกแล้วนี่ขาดคนหนึ่งเอาเพื่อนไปสิ ต่อพลอย ขาดเพื่อนคนหนึ่งเอามาหน่อย เหรอ <laughs> โอ้ใช่ใช่ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็